พระสีวลีเถระเป็นพระสาวกเอตทัคคะของพระพุทธเจ้า ได้รับการยกย่องจากพุทธองค์ว่าเป็นเอตทัคคะผู้เลิศในทางผู้มีลาภมาก ผมเชื่อว่าชาวพุทธและคนไทยจำนวนมาก พอรู้เกี่ยวกับพระสีวลีสาวกของพระพุทธเจ้าหนึ่งในจำนวนของพระสาวก 80 องค์ หรือพระอสีติสาวกอยู่บ้าง ชื่อเสียงของท่านนั้นเลื่องลือมากขนาดได้รับการประกาศยกย่องจากพระพุทธเจ้าต่อหน้าบรรดาพระทั้งหลายว่าเป็นผู้ที่เลิศกว่าพระรูปอื่นๆในเรื่องของลาภคือมีลาภมาก การที่ท่านได้รับการยกย่องเช่นนั้น เพราะว่าท่านไปปรากฏตัวที่ไหน ไม่ว่าที่นั่นจะกันดารหรือไม่มีผู้คน ก็จะไม่เคยเดือดร้อนในเรื่องของปัจจัยสี่อันมีอาหารบิณฑบาตเป็นต้น คราหนึ่ง พระพุทธเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ จะไปเยี่ยมพระเรวตะน้องชายของพระสารีบุตร ซึ่งบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าสแก จนบรรลุเป็นพระอรหันต์ แต่เส้นทางที่จะไปมีให้เลือกว่าจะไปทางตรงหรือไปทางอ้อม ทางตรงนั้นไกล 30 โยชน์ ทางอ้อมไกล 60 โยชน์ โดยทางตรงจะเป็นทางที่มีอมนุษย์ สัตว์ร้ายชุกชุมและกันดารมาก แต่ถ้าไปทางอ้อม หนทางสะดวกปลอดภัยบิณฑบาตอาหารได้ง่าย ซึ่ง 1 โยชน์ก็เท่ากับ 16 กิโลนะครับ ทางตรง 30 โยชน์ก็จะไกล 480 กิโล ส่วนทางอ้อม 60 โยชน์ก็จะไกล 960 กิโล พระพุทธเจ้าทรงถามพระอานนท์ว่าสีวลีมาด้วยไหม พระอานนท์ทรงตอบว่ามาด้วย พระพุทธองค์จึงทรงเลือกทางตรง ปรากฏตลอดเส้นทางเหล่านางฟ้าเทวดาพูดกันว่า พวกเราจะทำสักการะบูชาแด่พระสีวลีเถระผู้เป็นเจ้าของเรา โดยได้สร้างวิหารในที่ทุกๆ1 โยชน์หรือทุก 16 กิโล ตอนเช้าก็นำอาหารทิพย์ไปถวายพระสีวลี ฝ่ายพระสีวลีก็บอกให้ไปถวายพระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด พระสีวลีท่านเกิดในราชกุล พระมารดาของท่านคือนางสุปาวสา เป็นพระราชธิดาของกษัตริย์แห่งกรุงโกริยะ ท่านอยู่ในครรภ์พระมารดานานถึง 7 ปี 7 เดือนกับอีก 7 วัน แต่ก็ทำให้พระมารดาสมบูรณ์ด้วยลาภสักการะมากมายเช่นกัน เมื่อถึงคราประสูติก็ประสูติได้โดยง่าย ด้วยพรที่พระพุทธเจ้าทรงประทานไว้ว่า ขอพระนางปาวสาจงมีความสุข ปราศจากโรคภัย ประสูติพระโอรสผู้ไม่มีโรคเถิด และในวันที่พระญาติกราบนิมนต์พระพุทธเจ้าและถวายภัตตาหารเป็นเวลา 7 วันนั้น สารีบุตรกุมารได้กรองน้ำถวายพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ด้วยตลอดเวลา 7 วัน เมื่อเจริญวัยก็ออกบวชกับพระสารีบุตร บรรลุอรหันตผลในเวลาปลงเกศาหรือปลงผมเสร็จ ส่วนเหตุที่ท่านอยู่ในครรภ์มารดานานถึง 7 ปี 7 เดือน 7 วันนั้น เพราะอดีตชาติหนึ่งของท่านเคยเกิดเป็นโอรสของพระเจ้ากาสีผู้ครองกรุงพาราณสี ต่อมาพระเจ้าโกศลได้ยกทัพมายึดกรุงพาราณสี แล้วฆ่าพระเจ้ากาสีเสร็จ ก็ประสาปนา พระอัครมเหสีของพระเจ้ากาสีเนี่ยให้เป็นอัครมเหสีของตนแทน ขณะที่พระบิดาถูกลอบปลงพระชนนั้น ท่านก็ได้หลบหนีออกจากเมืองทางประตูระบายน้ำ ต่อมาได้ทำการรวบรวมกำลังพลและมาปิดล้อมกรุงพาราณสี แล้วส่งสารถึงพระเจ้าโกศลว่าจะคืนราชบัลลังก์ให้เราหรือจะรบกัน ฝ่ายพระมารดาได้ส่งสารตอบกลับมาว่าห้ามให้มีการต่อสู้ แค่ตัดการสัญจรเข้าออกเมือง ปิดล้อมเมืองไว้เพื่อให้คนในเมืองลำบาก เพราะจะหมดน้ำหมดอาหาร และแม่จะจับพระเจ้าโกศลมาถวายเอง ท่านจึงทำการปิดล้อมประตูใหญ่ทั้ง4ด้านไว้7ปี แต่ก็ยังมีผู้คนในเมืองสามารถพากันลักลอบออกมาทางประตูเล็ก ต่อมาจึงได้ทำการปิดประตูเล็กอย่างเด็ดขาดอีก7เดือนกับอีก7วัน พระมารดาก็สามารถสำเร็จโทษพระเจ้าโกศล ท่านจึงยึดคืนเมืองได้สำเร็จ เพราะผลกรรมเก่าในอดีตชาติ จากการปิดล้อมเมืองไว้7ปี 7 เดือน 7 วัน ทำให้ผู้คนเดือดร้อนและเสียชีวิต ด้วยเหตุนี้ท่านจึงตกนรกอเวจีชดใช้กรรมที่ทำไว้ จนเมื่อพ้นจากนรกในชาติถัดมาท่านได้เกิดเป็นมนุษย์ และสร้างบุญกุศลไว้มากมาย จึงส่งผลถึงท่านในชาติที่เกิดเป็นพระสีวลี ทำให้เป็นผู้มีลาภมากนั่นเอง